บ่ได้เก็บเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้เก็บแต่เห็ดเดี๋ยวนี้
อันมันมัน
ได้ฮอดของดี
มันเกี่ยวกันกับหลายหัก
ต้นหยังยายสม
พวงผีพวงผี
ต้นพวงผีมันเป็นอะไรเป็น
อ่า ยากระบุน
โอ้เป็นยากระบุญโอ้พี่น้องก็พิษสำแดง
แก้ผิดสำแดง อืม
พี่น้อง
คือว่ามันประกอบหลายอย่าง
ประกอบหลายอย่างแล้วว่า
สี่หาหักคนละ
โอ้มันมีอืม
อันผู้ใด ข้างแข็งอยู่นี่มาเอาโลด
มันมีคุณสมบัติอืมข่อยบ่ฮู้
ผลให้กิน
บ่เคยฮู้เลยนี่
อันเดียว
บ่เคยฮู้เลย
ผลอันเดียวผลกินอัน แก้วเดียว
ปะเฮาเดินทางต่อ
อันบ่ขึ้นมาจับ <laughs> มาจับหัวยา อันพิษกับบุญแท้เด้นี่
<laughs> อืม
อันบ่พิษแล้ว
เออย่างจนลาพี่น้องบ่พอเห็ด พอเห็ดสองอันสามอันสองหมู่สามหมู่ ต้นพวงพีติ ชื่อว่าต้นพวงผี
ร่างอันก็คือกันกับต้นสีจังขาดแท้
ว่าจักบ่ฮู้ดอกต้นสีคันขากมันเป็นแบบใด ติ โอ้ อ๋อนี่บ่ทันปานใดเด้ กำลังนึกภาพ อืม
เอามาป่าที่มาหาไก่แต่เห็ดในป่าเจ้าของเต็ม
บ่มีปลาดอกค่ะ
โอ้เห็ดเพาะเต็มอยู่
อยู่ไส
โอ้ย บ้านข่อยไปเก็บมาว่านมังกรนี่
โอ้จักแล้วตัวข่อยบ่ฮู้ได้ว่าบ้านตัวข่อยมีเห็ดแหม
เห็ดเพาะเขาไปเก็บมาว่านมังกร
เฮ็ดหยัง
เห็ดเพาะพะนะเอาเอาขอถามมาเจ้าอยู่บ้านใดหมู่เช้าข่อยบ่ได้ยิน
เห็ดเพาะ อันนั้นหลวง
โอ้บ้านนาหลวง
เฮ็ดเฮ็ดเพาะ
เออ
เฮ็ดเพาะหยังเฮ็ดก็ฝ่าย
แม่นละเห็ดเพาะยังขอมูกันไปเก็บมาเมื่อวานมังกรไปเก็บสองสามมื้อเด้อ
ที่ที่ ที่มันเป็นปุยฝ่ายเห็นปะ
เออ
นี่มันแตงมันยอมไง
ปุ๋ยมันคือใจงุ่ม
เออ
เป็นเห็ดเพาะฝายมันแกงบ่ค่อยแซ่บดอกมันขมหน่อยๆ
เขาเก็บมาสองมื้อสามมื้อแล้วบ้านเขาไปเก็บมา
โอ้จักบ่ฮู้เลยอยู่หนองคุณป่าจริงอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดออก นี่ถนนอยู่ตหน้าเฮานี่ แล้วเฮาจะลงไปพุ่นเฮาลงไปนี่เฮาไปหาอันฝากรถออม ไปหาทางขัวฝั่งกำแพงวัดนะ
แต่เขาลงจากที่
เพราะว่าแถวนี้ไฟไหม้ป่า เห็ดมันบ่ออก
มาน่ะมันใหม่มันเอาไต่ไปกินเบิดบ่
โอ้ อันนี้เห็ดหยังเห็ดมันปู มันปูน้อยเลี้ยงไอ้ห้อยไอ้แห่อยู่นี่
กำลังเกิด
อืมกำลังเกิด พะล่อแพร่แล่อยู่เลย
เอาหน่อยคือสีเหลืองเอออยู่เนาะ
เอา ข่อยว่าเป็นตาพยายามเบิ่งอยู่เด้ ทางนี้เด้อทางนี้เด้อ
กับเที่ยวโพดเนาะ
ฮะ
เที่ยวโพดเที่ยวเที่ยวอยู่
มันหน่อยแห้ง
มันบาง ดอกน้อยดอกดอกบางโพด
ออกไปหารถเรา
เดินก็เสียเวลาเปล่า
สมมติว่าถ้าเขาไปลำซี่ไปน้ำบ่มืออื่นน่ะ
จักเบิ่งก่อน
เด้เบิ่งก่อนแม่นบ่ ส่วนแม่ยายมุ่นไปลำซี่บ่มื้ออื่น
เกิดบ่ล่ะ
เห็นอันหยังก่อ อีสานหมู่เจ้าเพิ่นไปเก็บกับอันแฟนเพิ่นอยู่หมู่บ้านนี่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนาแลเฮ็ด
เฮ็ดหวาน
เออมันออกแหม เพิ่นว่า
ห้ามไป
เพิ่นว่าอัน
ว่าไปเลยกัน กันก็ว่า ไปซื้อปุ๋ยบ้านเขา
เพิ่นว่าอัน อันลำซี่สุรินทร์ตำบลเพียราม เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะบ่ฮู้ว่ามันหม้องใดแท้ ก็สิมีหม้องเดียวโต แม่ยายตุ้ย นี่ เห็ดมันปู
เก็บเก็บเก็บ
เห็ดมันปู
เก็บแล้วก็ยุงไปยุงไป
หยุมใส่กับตาพ่อหูบ่ได้
ข้าวหัวมัน
เห็ดมันปูพี่น้อง
จะห่วง
เอาไว้ฟังนี่บ่ทันเจ็บบ่ทันปิดขา
เก็บอันที่ขาบ่ได้มัน มันดอกน้อย
ไปปิดขาบ้าน <laughs> ทุกอย่างเอาไปที่บ้านค่ะ โอ้ยผู้ใดก็ซาก็ลือว่าสวนป่าดงพองเห็ดออกพี่น้องเอ้ยก็มา
เฮ็ดหยังออกนี่ได้บ่
อันนี้เก็บเห็ดมันปูค่ะคุณยาย เห็ดมันปู
เก็บไปเลยเห็ดมันปู
เก็บเอาเลย อืม
มีอะไรใส่ตาไปบ้านก็เก็บเอาเลย
มีอะไรใส่ตาใส่บุงก็เจ็บไปเลยค่ะเพราะว่าเรามาทางไกล กำลังออกเพราะว่าไปแวอยู่ เห็ดมันปู ถ้าเก็บเขาหน่อยเนี่ยโอ้ราคาดีได้เห็ดอันนี้ เขาเจ้าผู้ดีผู้ดีเขาเจ้าไปรับซื้อไหม
ถ้าก็ ไปก็เป็นนางก็ต้องเป็นยางหาเห็ดได้เลย
อืมเก็บเห็ดมันปู
นั่งเก็บมันปูอย่างเดียว
เพราะถ้าเพิ่นออกเพิ่นออกเป็นหมู นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้
สวนป่าดงพองค่ะ จะเป็นหายากหานี่แล้วเด้อเห็ดนี่ ยังนับแตะมือหายากไปเรื่อยๆ จะได้ มาหมุมปลาขนาดดอกเก็บเห็ดนี่
เราก็น่าจะไปดอก จะไปเที่ยวก็เห็น เคยเห็นจักเทีย
ไป กับมือนั่นก็ว่าโคตรแน่นละเขาก็ว่าบ่เอาคนหลายเนาะก็แน่นอีหลีละมือนั้นบ่ฮอดบ่มีหม่องสินั่ง
แต่มันเนี่ยหลายเขาก็ทั่วสิฮอด
ก็รู้ตนผู้นั่งข้างหลังก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าเราเดินทางไกลมันก็หนักเออมันมันบ่หนักดอกมันแน่นก็รู้ตนคนนั่งข้างหลัง
โอ้แชร์กัน
เออ ก็เลยพากัน
ไปอย่างนั้นก็บ่ไป
เอาไป เอาไปเฉพาะพอดีได้นั่งได้ มันก็สองบ้านเนาะ
แต่เขาบ่ฮู้ว่าบ้านเขาสิหลายสิน้อย
เออบ้านเพิ่นบ่ขาดอยู่แล้วหกคน นั่งข้างหน้า
ใส่เบิดพี่น้องมาเด้อ
ใช่ล่ะไปทางใดล่ะ มามาออกมาหารถเผื่อมาหาหนทางมันอยู่ทางไหนรถเฮา เอาเฮาขึ้นมาฮอดไสแม่ยายตุ้ยมันคือมีป่านี่ ตี เว้าเรื่องเก็บเห็ดน่ะตาสั้นพอลอ อืมคันเว้าเรื่องไปไฮ่ไปนาล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้คือเก็บหลังปวดแอวแท้เพิ่นว่า หืม นี่เด้หนทางมันยายตุ้ย นี่เฮานำลงไปพี่รถเฮาอยู่ทางพี่ ทางขวามือ
ว่าหยังว่าหยังนี่มันเมารถไว้
ทางพี่ เห็นถนนแล้ว เส้นทางกลางป่าวู้รถเฮาเห็นแล้วผุนแนมไปทางผุน ทางเว้นตกผุนละขวามือกำแพงวัดเด้อ
ทางเวทโตผู้แหล